คริสต์มาสและปีใหม่นี้ เสียงสันติยังคงส่งต่อความรัก ความหวัง และความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณผู้ฟังด้วยของขวัญมากมาย อาทิ ปฏิทินด้วยภาพที่มีคุณค่าและความหมาย ซีดีเพลงคริสต์มาส ซีดีเพลงบรรเลง Instrumental Music หนังสือพลังแห่งการอธิษฐาน และของขวัญสุดพิเศษในปีนี้คือ เสื้อยืด Peace Be with You เสื้อแห่งสันติสุข เมื่อท่านสวมใส่จะทำให้ท่านรู้สึกชื่นชมยินดี และมีสันติสุข ติดต่อขอรับของขวัญได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง เพียงเขียนชื่อที่อยู่ของท่านแล้วส่งมาที่ สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ห้าสาม สองสี่สอง หกห้าสี่ และ ศูนย์ห้าสาม สองหกศูนย์ หกสองเจ็ด เสียงสันติขออวยพรทุกท่านในช่วงเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีนี้ ให้ได้รับสันติสุขจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ครับ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกทุกท่านขอขอบคุณสำหรับอีกหนึ่งโอกาสดีๆแบบนี้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับ
ผมประวิเชียแดงเรือนครับ
ครับและก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติครับได้มาพบกับคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้นะครับและนี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขที่เราจะมีร่วมกันพร้อมกับเรื่องราวของรายการพิเศษต้อนรับเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีเทศกาลแห่งความปรีดีนั่นคือเทศกาลวันคริสต์มาสครับและปีนี้นะครับรายการของเราขอนำเรื่องราวและก็เนื้อหาหัวข้อมหัศจรรย์วันคริสต์มาสครับ
ครับและนอกจากที่ความบันเทิงที่ท่านจะได้รับนะครับทั้งนี้เราก็เตรียมสิ่งดีๆสาระน่ารู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับวันคริสต์มาสมาฝากให้คุณผู้ฟังกันด้วยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องติดตามรับฟังจนจบรายการพลาดไม่ได้เลยครับวันนี้นะครับเราได้จัดเตรียมของขวัญมามอบให้กับทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้โหนะครับมีของขวัญมาด้วย แล้วคุณผู้ฟังจะต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับของขวัญนี้ครับ
ครับกติกาง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ตอบคำถาม
ครับ
และส่งจดหมายเข้ามาในรายการนะครับส่วนรายละเอียดการติดต่อนั้นตอนท้ายรายการนะครับจะบอกให้คุณผู้ฟังทราบนะครับคุณผู้ฟังก็ต้องเตรียมปากกาและก็กระดาษมาให้พร้อมด้วยนั่นเองนะครับ
น่าตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับ เอาละครับ คุณผู้ฟังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่เราได้มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ ได้มาพูดคุยรวมถึงแบ่งปันสิ่งดีๆ เติมเต็มความสุขให้แก่กันครับ และเมื่อพูดถึงช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็คงจะนึกถึงเทศกาลที่มาพร้อมกับความหนาวของสายลม
ครับ
บรรยากาศที่แสนเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ และก็มีความสุขอันสนุกสนานเลย เพราะนั่นคือเทศกาลคริสต์มาส และก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ
ครับ
มีทั้งการแลกเปลี่ยนของขวัญ นำสิ่งของต่างๆมามอบให้แก่กันและกันด้วยครับ
ใช่แล้วล่ะครับ การให้นะครับก็คือการแบ่งปัน การเสียสละ การเอื้อเฟื้อสิ่งต่างๆให้กับบุคคลอื่นนะครับ
ครับ
นอกจากความหมายลึกๆที่ซ่อนไว้ว่าอะไรคือสิ่งมหัศจรรย์ในวันคริสต์มาสนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้สิ่งที่คุณผู้ฟังจะได้มีส่วนร่วมกับทางรายการนั้นก็คือ เมื่อถึงเทศกาลแห่งความสุขและยินดีเช่นนี้นะครับ
ครับ
คุณผู้ฟังเลือกที่จะมอบของขวัญสุดพิเศษอะไรให้กับคนที่เรารักบ้างครับ
ครับ และนี่คือเสียงจากคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ เราจะไปฟังพร้อมกันครับ
สำหรับของขวัญที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะให้เนื่องในวันคริสต์มาสนี้สำหรับผมเลยก็คือพระเยซูคริสต์นะครับผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคนรอบข้างผมจะสามารถที่จะเป็นคำตอบทำให้เขาได้พบกับคำตอบแท้จริงของชีวิตของเขานะครับและทำให้ชีวิตของเขาได้พบกับสันติสุขนะรู้ความหมายของวันคริสต์มาสและก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ด้วยนะครับ
ในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะ เราก็จะมอบความสุขให้กับเขาโดยผ่านของขวัญที่เป็นสิ่งของการ์ดทำมือ เป็นกรอบรูป เป็นช็อกโกแลตค่ะ
สำหรับทุกๆปีนะครับในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่นะครับผมได้มีโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องและก็ได้พาคนที่เรารักไปดินเนอร์ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันในสถานที่ที่ต่างๆนะครับมีโอกาสได้ให้ของขวัญกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องตามที่เราได้เตรียมไว้นะครับโดยผ่านทางการ์ดอวยพรของความคริสต์มาสให้กับคนรอบข้างการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการได้รับครับขอบคุณครับ
ช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ส่วนใหญ่ตัวดิฉันเองก็จะกลับไปอยู่กับครอบครัวและญาติ และร่วมทานข้าวด้วยกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ เช่น เสื้อหรือของใช้ การ์ดเล็กๆที่เขียนคำอวยพรที่เราอยากจะให้ประมาณนี้ค่ะ
อยากจะมอบเทียนหอมเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้กับคนพิเศษค่ะ คริสต์มาสเป็นช่วงหน้าหนาว การจุดเทียนที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆก่อนนอนนะคะ จะช่วยให้รู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย และหลับสบายขึ้นค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ในโลกในสังคมปัจจุบันนี้มีความวุ่นวายมากพอแล้ว เลยอยากมอบสันติให้กับคนที่เรารักค่ะ อย่างเช่น ทะเลาะกันน้อยลง มีเวลาแห่งการพักสงบสุขมากขึ้น อยากมอบสิ่งเหล่านี้ให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสแก่คนที่รักค่ะ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ โทรหรือว่าเขียนจดหมายเข้ามาบอกกล่าว และก็ร่วมสนุกกับทางรายการของเราได้นะครับว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ คุณผู้ฟังอยากจะมอบอะไรเป็นพิเศษให้กับคนที่เรารักนะครับ คุณประวิชยาล่ะครับโอกาสพิเศษเช่นนี้อยากจะมอบอะไรให้กับคนที่รักบ้างครับ
ครับ ครับก็เนื่องจากว่าสถานการณ์ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่นะครับก็ยังคงทำอะไรได้ไม่มากครับคุณนิรันดร์
ครับ
ก็คงจะซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่เรารักหรืออาจจะใช้เวลาร่วมกับครอบครัวนะครับเช่นการทำอาหารร่วมกันครับ
ครับ ครับ
แล้วคุณนิรันดร์ล่ะครับ
สำหรับผมก็คงจะเป็นการกลับไปเยี่ยมเยียนครอบครัวนะครับ หมายถึงว่า อ่า พ่อแม่และก็น้องชายนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวสิ้นปี ก็เป็นการมอบช่วงเวลาที่ดีให้กับครอบครัวนะครับ
อืม
พาครอบครัวไปเที่ยว ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้นะครับ และก็อื่นๆนะครับ เช่นทานอาหารบ้าง อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
คุณประวิชยาครับ
ครับโอ้โฮก็ขอให้คุณนิรันดร์นะครับมีช่วงเวลาที่ดีอันแสนวิเศษกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ
ครับ ครับ คุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับ ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีอันแสนพิเศษกับคนที่รักครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศและก็เทศกาลคริสต์มาสนี้ เรามีหนึ่งบทเพลงที่อยากจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังด้วยกันนะครับ และช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อในรายการพิเศษ มหัศจรรย์วันคริสต์มาสครับ
มองไปทางไหน ไม่เคยสดใสทุกคืนนี้ ทั้งเสียงระฆังและเสียงดนตรีแสงไฟหลากสีที่ประดับประดา จะไปที่ไหน ก็ดูเหมือนกันทุกที่ ต่างมอบความรักและสิ่งที่ดี ทุกคนเป็นพี่น้องกัน มหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งความรัก ที่พระกุมารได้บังเกิดมาเพื่อชาวโลกาทุกคน มหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งพระพรที่องค์พระบุตรา บังเกิดมาเพื่อ เพลงจากฟากฟ้า ที่ปวงเทวาขับขานเชิญชุมพาบานได้ไปอย่าช้าเดินตามดวงดารานั้นไป เด็กตัวน้อยๆที่รอคอยกล่องของขวัญ ในวันที่ทุกคนอยู่พร้อมหน้ากันเธอกับฉันรวมกันร้องเพลง มหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งความรัก ที่พระกุมารได้บังเกิดมาเพื่อชาวโลกาทุกคนมหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งพระพรที่องค์พระบุตรา บังเกิดมาเพื่อเรา มหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งความรัก ที่พระกุมารได้บังเกิดมาเพื่อชาวโลกาทุกคนมหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งพระพรที่องค์พระบุตรา มหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งความรัก ที่พระกุมารได้บังเกิดมาเพื่อชาวโลกาทุกคนมหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งพระพรที่องค์พระบุตรา บังเกิดมาเพื่อเรา
คุณผู้ฟังครับมองไปทางไหนก็มีความงดงามนะครับ มีไฟหลากสีสัน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขมากๆ ในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้นะครับ
ครับคุณผู้ฟังเมื่อเทศกาลดีๆเช่นนี้มาถึงเราก็ต่างอยากจะมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับทั้งความรักความรู้สึกที่ดีต่อกันความปรารถนาดีในสิ่งดีๆต่อคนที่เรารักนะครับซึ่งการมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่ต้องหวังว่ารักคนอื่นแล้วคนอื่นจะรักตอบนะครับหากเพียงสนใจที่จะให้ความรักนั้นเติบโตขึ้นมาในหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นนะครับและก็จะทำให้เราเองเนี่ยรู้ด้วยว่าความสุขจากการให้นั้นแสนชื่นใจเพียงใดครับ
คุณผู้ฟังทราบหรือไม่ครับว่าคริสต์มาสนะครับเป็นเทศกาลที่มีการให้อย่างมากมายเลยครับ
ครับ
การให้ความรักให้ของขวัญ และเป็นวันแห่งความสุขครับ
ครับ
วันแห่งความชื่นชมยินดีของคนทั่วโลก แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากนะครับที่เฉลิมฉลองเทศกาลนี้ โดยที่ยังไม่รู้ความหมายที่แท้จริงนั่นเองนะครับ
ครับ
เพียงแต่เฝ้ามองหาความสุขจากการได้รับของขวัญและสิ่งต่างๆ โดยที่ลืมไปว่าทำไมเราไม่เป็นผู้ให้ของขวัญหรือแบ่งปันสิ่งที่มีออกไปบ้างครับ
ครับ อันที่จริงแล้วเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับคุณผู้ฟังว่า เอ่อ เมื่อคริสต์มาสมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีการประดับประดาตกแต่งต้นคริสต์มาสอย่างงดงาม
ครับ
ประดับดาวบนต้นคริสต์มาสนะครับ มองไปทางไหนก็มีความสวยงามของการตกแต่งไฟหลากสีสัน แต่คริสต์มาสในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงปีนี้อาจจะซบเซากันไปบ้างนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า บางครอบครัวก็จัดคริสต์มาสกันแบบน่ารักน่ารักภายในบ้านนะครับ
ครับ
ก็ขอให้คริสต์มาสนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความรักที่เราจะมีร่วมกันครับ ไม่ว่าขณะนี้เราอาจจะรู้สึกหม่นหมองภายในใจ หรือว่าอาจจะเนื่องด้วยสถานการณ์นะครับที่กำลังประสบพบเจออยู่ อยากจะบอกว่ามีผู้หนึ่งที่คอยปลอบเราด้วยความรักครับ
คริสต์มาสเป็นเวลา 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 แห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา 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 แห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมองเฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจรักผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน ร่างยา คริสต์มาสเป็นเวลา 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 แห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา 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 แห่งความรั บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมองเฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจรักผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน ร่างยา
บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจรักผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน ร่างยา พระเยซูบังเกิดใน ร่างยา
กลับเข้าสู่รายการพิเศษมหัศจรรย์วันคริสต์มาสกันต่อนะครับคุณผู้ฟังอีกหนึ่งช่วงเวลาและโอกาสดีๆกับเราทั้งสองคนนะครับพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คุณผู้ฟังทราบกันหรือไม่ครับว่าพวกเราทุกคนนะครับล้วนได้รับสิ่งที่พิเศษที่สุดและสิ่งนี้นะครับก็ก่อให้เกิดเป็นมหัศจรรย์ในชีวิตและเป็นความมหัศจรรย์ของคนทั่วโลกเลยนั่นเองนะครับนั่นก็คือเมื่อประมาณ
ครับ ครับ
สองพัน ปีที่แล้วนะครับบุคคลผู้หนึ่งซึ่งเป็นของขวัญจากสวรรค์นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าได้ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์นั่นเองครับ
ครับ
เราจึงได้มีการเฉลิมฉลองกันตลอดเทศกาลคริสต์มาส เพราะนี่เป็นเทศกาลแห่งการบังเกิดขององค์พระผู้ไถ่ของบรรดาประชาชาตินั่นเองครับ
ครับ
เมื่อพระองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับ ก็ได้มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ พระองค์นะครับทรงเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ อีกทั้งช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากความบาปนั่นเองครับ
ครับ
และเมื่อเราเปิดหัวใจเรียนรู้และรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น พระองค์ก็จะประทานชีวิตที่มีความหวังและเป็นความหวังใจนะครับ ที่เราสามารถวางใจในพระองค์ได้นั่นเองครับ
ครับใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ฟังผมก็เชื่อเช่นกันนะครับว่า พระองค์ก็จะทรงช่วยทำให้ทุกหัวใจเนี่ยได้มีความหวัง และเรานะครับจะมีความหวังในชีวิตท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ เราก็จะยังคงดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความหมายด้วย ขอให้ทุกหัวใจนะครับได้พบกับความมหัศจรรย์ในชีวิตด้วยนะครับคุณผู้ฟัง และคงไม่มีผู้ใดนะครับที่เป็นของขวัญชิ้นพิเศษเท่ากับพระองค์ ของขวัญที่เปลี่ยนชีวิต ของขวัญที่ให้ความหวัง และก็ให้ชีวิตใหม่คงไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
และนี่คือหนึ่งบทเพลงที่มีความหมายที่ดี เราคือของขวัญครับ
เมื่อฉันและเธอได้พบเจอกันเราจะจับมือกันยิ้มให้กัน ด้วยไป พระองค์สอนเราให้ดูแลกันเพราะเราคือของขวัญของกันและกัน เมื่อเธอพลาดไปฉันจะอภัยให้เธอ ให้เหมือนพระองค์อภัยให้ฉัน เมื่อฉันพลาดไปเธอโปรดอภัยเช่นกัน เพราะฉันและเธอเป็นพี่น้องกัน เมื่อฉันและเธอได้พบเจอกันเราจะจับมือกันยิ้มให้กัน ด้วยไป พระองค์สอนเราให้ดูแลกันเพราะเราคือของขวัญของกันและกัน เมื่อเธอพลาดไปฉันจะอภัยให้เธอ ให้เหมือนพระองค์อภัยให้ฉัน เมื่อฉันพลาดไปเธอโปรดอภัยเช่นกัน เพราะฉันและเธอเป็นพี่น้องกัน หากวันใดที่เราต้องไกลห่างฉันจะอธิษฐานให้พระเยซูคอยดูแลเธอเสมอ เมื่อฉันและเธอได้พบเจอกันเราจะจับมือกันยิ้มให้กัน ได้ไป พระองค์สอนเราให้ดูแลกันเพราะเราคือของขวัญของกันและกัน เมื่อเราผูกพันกันด้วย
คุณผู้ฟังครับ คริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งความสุขอีกเทศกาลหนึ่ง เพราะว่าเป็นโอกาสแห่งการให้ เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ให้มาบังเกิดบนโลกนี้เพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนนั่นเองนะครับ
ครับ
เรามีหลายจุดในชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ครับ มนุษย์เรานะครับทุกคนปรารถนาที่จะเป็นคนดี
ครับ
เป็นคนที่รักคนอื่น ให้อภัยคนอื่นนะครับ ช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เราทุกคนนะครับก็มีจุดอ่อนกันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะครับ
เราผิดพลาดในชีวิตของเราแต่ละคนนะครับ แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวที่ อ่า ลงมาเป็นมนุษย์ผู้สมบูรณ์แบบทุกประการ เพื่อเราเองจะมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับ
ครับ
ในส่วนที่มนุษย์เราเนี่ยมีจุดอ่อน ความผิดพลาดนั้น พระเจ้าได้นำผู้ที่สมบูรณ์แบบบริบูรณ์ และก็มีความบริสุทธิ์ทั้งทางด้านความรัก และก็ให้เป็นผู้ที่จะมาช่วยเหลือมนุษย์อย่างเรานะครับ
ครับ
เพื่อจะเป็นที่พึ่งในชีวิต เป็นกำลังในชีวิตที่เราเองสามารถช่วยเหลือคนอื่น รักคนอื่น ให้อภัยคนอื่น และเราก็จะเป็นผู้ที่ให้ต่อไป เพราะว่าเราได้รับจากพระเจ้าก่อนนะครับ นั่นก็คือได้รับชีวิตใหม่ในพระองค์มาสู่ชีวิตของเราครับ
ครับ และนี่ก็คือความหมายของคริสต์มาสนั่นเองนะครับ
ครับ
เราได้รับของขวัญคือพระเยซูคริสต์ และเมื่อเราได้รับความรักนี้นะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะแบ่งปันความรักนี้ให้กับคนอื่นต่อไปได้ด้วยนั่นเองครับ
ถูกต้องเลยแหละครับ องค์พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า นี่คือของขวัญจากสวรรค์ที่ส่งมาสู่โลกมนุษย์เพื่อช่วยมนุษย์อย่างเราให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากนะครับเพียงแค่เราเปิดใจเรียนรู้เรื่องราวของพระองค์
ครับ
เราก็จะเข้าใจว่าการมาของพระองค์นั้นมีความหมายมากมายสำหรับเราครับ การมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์นะครับ ทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์และก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ องค์พระเยซูคริสต์เป็นความรักครับคุณผู้ฟังและก็เป็นแบบอย่างเกี่ยวกับการให้ในหลายๆเรื่องเลย ทำให้เราเองมีโอกาสที่จะส่งต่อความสุข ส่งมอบความหวัง และก็ทำให้ความรักของพระองค์นั้นได้ถูกส่งออกไปสู่ผู้คนมากมายได้ด้วยครับ
ครับ ทางนี้นะครับ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับ
ครับ
ทางเรายังมีเรื่องราวต่างๆเพิ่มเติมมากมาย ที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจถึงวันคริสต์มาสและเข้าใจถึงความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรครับ
ครับ ครับ
และพระเยซูมีความรักที่มหัศจรรย์ต่อชีวิตของเราอย่างไร ทีมงานนะครับมีหนังสือเล่มเล็กๆ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาด้วยนะครับ รวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายครับ
ครับ
ที่จะทำให้ตัวเราเองรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิด คำสอน และแนวทางในชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนั่นเองครับ ซึ่งนั่นนะครับอาจทำให้เราพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้ครับ
ครับ
และผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับ เราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วย ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
เพียงแค่ติดต่อเข้ามาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้า ศูนย์ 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 หรือที่ทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ครับ
ครับและในช่วงเวลาแสนพิเศษแบบนี้คุณผู้ฟังอยากจะมอบสิ่งใดให้กับคนที่รักครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็ส่งมาในรายการของเราได้นะครับและนอกจากนี้ทางรายการก็มีของขวัญเนื่องในวันคริสต์มาสและปีใหม่มอบให้สำหรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดต่อเข้ามาในรายการครับเพียงบอกว่าฟังรายการมหัศจรรย์วันคริสต์มาสแล้วได้รับความรู้หรือว่ารู้สึกอย่างไรนะครับ
ครับ
เราจะทำการจัดส่งมอบของขวัญกลับไปให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ารายการได้เตรียมอะไรมาเป็นของขวัญเขียนและก็ส่งจดหมายกันเข้ามาเร็วๆเลยนะครับย้ำที่อยู่ปลายทางในการจัดส่งอีกครั้งหน่อยสิครับคุณประวิชยา
ส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือที่ทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามานะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ครับ
ครับและบทเพลงสุดท้ายของรายการกับช่วงมหัศจรรย์วันคริสต์มาสนี่คือเพลงขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสครับเป็นบทเพลงแห่งคำอวยพรส่งตรงถึงคุณผู้ฟังทุกท่านครับและพบกันใหม่ในรายการพิเศษครั้งหน้ากับผมเอ็มนิรันดร์จันทจร
ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ สำหรับวันนี้ขอความสุขและสมหวังจงมีแด่ท่านในวันคริสต์มาสนี้ครับ
สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่
สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ ขอพระเจ้าอวยพระพร
ขอพระเจ้าอวยพระพร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันเรื่นเริงแก่ท่าน และนำปีแห่งความสุขบนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ ความยินดี เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้สันติสุข เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ความยินดี เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุข เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ความสุ สงบเป็นของท่าน ในวันแห่งคริสต์มาสนี้
คริสต์มาสและปีใหม่นี้ เสียงสันติยังคงส่งต่อความรัก ความหวัง และความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณผู้ฟัง ด้วยของขวัญมากมาย อาทิ ปฏิทินด้วยภาพที่มีคุณค่าและความหมาย ซีดีเพลงคริสต์มาส ซีดีเพลงบรรเลง Instrumental Music หนังสือพลังแห่งการอธิษฐาน และของขวัญสุดพิเศษในปีนี้คือ เสื้อยืด Peace Be with You เสื้อแห่งสันติสุข เมื่อท่านสวมใส่จะทำให้ท่านรู้สึกชื่นชมยินดี และมีสันติสุข ติดต่อขอรับของขวัญได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง เพียงเขียนชื่อที่อยู่ของท่านแล้วส่งมาที่ สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด เสียงสันติขออวยพรทุกท่านในช่วงเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีนี้ ให้ได้รับสันติสุขจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ครับ